สวัสดีครับชาโด
ครับผม
แนะนำตัวอีกทีครับ
ผมชาโด้ สิงห์มาวินครับ
สิงห์มาวินเป็นไงบ้างไฟต์นี้ครับชาโดรอบสี่คนสุดท้ายน้ำหนักผ่านยังครับตอนนี้
ผ่านผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้วครับกินเรียบร้อย
ครับผม
เป็นไงบ้างไฟต์นี้เจอกับ
ที่ยอดขุนพล
ยอดขุนพลการเตรียมตัวฟิตซ้อมกี่วันครับน้อง
ก็ประมาณสามอาทิตย์กว่า
สามเที่ยวกว่า เจอกับยอดขุนพลวางเกมวางแผนไงครับน้อง
ๆก็ได้ได้ใส่กันเลยครับ
เนี่ยใส่กัน เคยดูฟอร์มของพี่ยอดขุนพลมาก่อนไหม
เคยเคยครับ
เป็นไงบ้าง
ก็เขาไปอาวุธหมัดหนัก
อาวุธอาวุธไหนที่ที่ที่คิดว่าน่าจะสร้างความกดดันให้กับเรา อาวุธไหนที่จะคิดว่าน่าจะสร้างความ ลำบากใจให้กับเราอาวุธของพี่ยอดขุนพล
ก็น่าจะหมัดนะครับความเก่า
น่าจะหมัด อืม
แต่เราได้ได้ใหญ่ได้ร่างกาย
เป็นไง ได้ได้ร่างกายทำประมาณกี่โลไฟต์นี้น้อง
เก้าโล
เก้าโลโอ้เยอะพอสมควรเลยนะ
ครับผม
แต่ว่าชั่งก่อนวันหนึ่งก็น่าจะไม่มีปัญหาสำหรับเรา
ครับ
เป็นไงศึก RWS ชินกับกติกาสามไฟต์แล้วชินกับกติกาหรือยัง
ก็ ชินเริ่มเริ่มเริ่มชินแล้วครับ
เริ่มชินแล้ว ที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินใช่ไหมมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างหลักๆเลย
ใช่ครับ ก็มีหลายๆคนครับพวกตะเภาแก้วแล้วก็มีเดี๋ยวนี้มีคนหันเล็กเกียรติเจริญชัย
อืม
มาซ้อมด้วยกัน
แล้วก็ความมั่นใจไฟต์นี้เป็นไงบ้างครับ
ก็มาเต็มที่ครับทำเต็มที่ครับ
แฟนๆถามว่าคิดว่ามีนับมีน็อกให้เห็นไหม แฟนๆอยากเห็น
ก็ต้องรอดูบนเวทีครับ
บนเวที เตรียมอะไรมาเป็นพิเศษในไฟต์นี้
ก็ได้ศอกครับ
น่าจะสอก ไฟต์ที่แล้วก็ถือว่าเหนื่อยพอสมควรนะแต่ว่าก็ใช้ลูกเก๋าเอาชนะมาได้
ครับผม
หวังถึงแชมป์อย่างตอนนี้ครับเป้าหมายของเรา
ก็ทำให้ดีทุกไฟต์ครับผม
ถ้าผ่านรอบนี้ได้คิดคิดว่า
ก็เข้าชิงครับ
เข้าชิงคิดว่าสี่คนเนี่ยใครใครใครที่ น่ากลัวที่สุดสำหรับเรา
ก็พี่สิบหมื่น
พี่สิบหมื่น ซ้ายนะอาวุธหนักอาวุธแรง แล้วก็เสี่ยหนึ่งว่าไงบ้างครับก่อนก่อนที่จะชกไฟต์นี้
ก็ทำให้เต็มที่
เงินรางวัลนี่เสี่ยหนึ่งให้หมดเลยหรือว่าไง
ก็ยังไม่ได้ใจแต่ก็น่าจะเป็นแบบนั้นครับ
น่าจะเป็นแบบนั้นนะเพราะเสี่ยหนึ่งก็ให้เต็มอยู่แล้วทุกไฟต์นะ
ครับผม
ไฟต์นี้คาดหวังกับเกมการชกมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็หวังมากครับอยากจะชนะครับ
สุดท้ายแล้วชาโดฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่รอเชียร์ชาโดพรุ่งนี้หน่อยครับผม
ก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมก็มาเต็มที่ครับก็ตั้งใจ อยากจะเอาชัยชนะกลับไปให้ได้ครับผม
ชาโดชาโดนี่ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบสองครับ
เป็นคนจังหวัด
เป็นคนจังหวัดตากครับ
ร่างกายตอนนี้ก็ เตรียมพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอเคครับน้องขอให้โชคดีครับสำหรับวันพรุ่งนี้ครับครับ